เดี๋ยวเลื่อนใหม่ก่อนเนี่ย ฝั่งไทยเสียตัวปราสาทไปเสียดายครับ ก็ย้อนไปเลย หลังจากที่ผมรู้ว่าเราเสียปราสาทน่ะ ผมขับรถไป ชายแดนเนี่ยครับพี่ น้ำตาไหลเลย ที่จะเกิดการปะทะกันนะครับ ผมแล้วก็ทีมงานแล้วก็เพื่อนๆวัยรุ่นในบุรีรัมย์เนี่ย ไปกันประมาณสองรอบหรือหรือสามรอบโดยประมาณนะครับ น่าจะประมาณสองรอบ ก็นำยางรถไปให้เนี่ยหลายรถหกล้อเลยนะครับ แล้วก็ ข้าวสารอาหารแห้งมาม่าน้ำดื่ม พวก ยาทากันยุงอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็เตรียมไปให้ครบเลยครับผมเพื่อเป็นการที่ว่าจะกักตุนเสบียง ครับผม ฝั่งไทยเสียตัวปราสาทไปเสียดายครับ ก็ย้อนไปเลย หลังจากที่ผมรู้ว่าเราเสียปราสาทน่ะ ผมขับรถไป ชายแดนเนี่ยครับพี่ น้ำตาไหลเลย ร้องไห้เลยเพราะว่าแบบยังไงอะมันอัดอั้นตันใจพี่มัน ทั้งเสียใจด้วย แล้วก็เสียใจแทนทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้สูญเสียชาวบ้านอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ มันก็อัดอั้นตันใจในหลายเรื่องครับ สำหรับท่านนายกอนุทินนะครับ ที่เป็นนายก ชาวของ คนบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ก็ขอฝากท่านนายกให้ลุยเต็มที่นะครับ จัดการครับเอาพื้นแผ่นดินไทยของเรากลับคืนมาครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ